สวัสดีครับผมสวัสดีครับนักรบแฟร์เท็กซ์ครับผมสวัสดีครับตั้งแต่ต่อยเสร็จก็ซ้อมมาตลอดครับรวมๆแล้วก็ประมาณสามเดือนครับผมตอนนี้ก็เต็มร้อยแล้วครับผมจุดเด่นของผมก็สไตล์ผมเลยครับเดินบทเดินบี้ไปเรื่อยครับผมเกมจะออกมาเป็นยังไงผมไม่รู้ครับผมแต่ผมคิดว่ามันแน่นอนครับผมก้องธรณีก็จุดเด่นของเขาเลยก็มวยซ้ายครับผมตั้งแต่ผมเจอมวยซ้ายมาก็เก็บตัวตลอดครับผม ส่วนมากผมจะชอบแลกมวยซ้ายนะครับมันบังยากครับผมก็สู้ได้ครับฝากถึงก้องธรณีนะครับขอแค่เราสองคนเต็มที่บนเวทีก็พอครับฝากถึง แฟนมวย เอฟ ซี นักรบแล้วก็ เอฟ ซี Khaomuay แฟร์เลยครับฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมนะครับก็ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม
ถ้าจากสัมภาษณ์เลยนักรบก็บอกแล้วครับว่าจะแลกนะครับเพราะว่าถ้าให้ไปเล่นหลักเหลี่ยมฝีมือคงสู้ก้องธรณีไม่ได้และหากก้องธรณีจะมาบวกมาแลกด้วยวันนั้นก็ต้องดูเนื้อตัวประกอบนะครับว่าใครจะมาแน่นมาหนากว่ากันสวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านครับฟังคำสัมภาษณ์ของนักรบแฟร์เท็กซ์แล้วเป็นอย่างไรบ้างครับคู่นี้จะชกกันในศึก ONE Fight Night 26ครับเป็นศึก ONE ใหญ่ก้องธรณีจะเจอกับทางนักรบแฟร์เท็กซ์ครับคู่นี้ถือว่าน่าดูน่าชมเลยนักรบแฟร์เท็กซ์เนี่ยเป็นจอมบู๊และเดือดวัย ยี่สิบหก ปีจากสุรินทร์นะครับครั้งนี้จะเจอกับทางก้องธรณีสอสมหมายครับมวยซ้ายอาวุธเฉียบคมวัย ยี่สิบแปด ปีจากเพชรบูรณ์ครับกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ชกกันวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ซึ่งถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะครับชกกัน แปดโมงเช้านะครับเป็นต้นไปก็น่าจะประมาณสัก สิบโมงได้นะคู่นี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอติดตามชมรอติดตามเชียร์ครับก้องธรณีสอสมหมายครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรล่าสุดเพิ่งชนะทาเกียคาริลอฟมาเขาชนะมาแทบจะทุกตัวแหละนะครับแพ้แค่ซุปเปอร์เล็กคนเดียวเลยชนะเจ้าเสือใหญ่ชนะซารีฟชนะซาพาซามินิปัวชนะไทกิไนโตชนะเจซอสคาบุทอฟในขณะที่นักรบก็เพิ่งจะสะกดมวยฝีมือมาเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่มวยฝีมือที่จัดจ้านอย่างก้องธรณีมากนักครับเพราะว่าเขาตบเด็ดดวงเล็กวันของโอม เอ็ม บี เค มาด้วยคะแนนเอกฉันท์นะครับ ตัวก็บอกว่าหมดจดเลยอะ เด็ดดวงเล็กไฟล่าสุดเนี่ยเหมือนจะมาแก้มือจะมาแก้ทางแล้วว่าไฟแรกเด็ดดวงเล็กเคยแพ้ ที เค โอ ให้กับนักรบมาแต่พอไฟล่าสุดเนี่ยเป็นนักรบที่ดีกว่าอยู่จริงๆนะครับดีกว่านะนักรบเนี่ยดูเหมือนจะได้เปรียบรูปร่างนะครับนักรบสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมื่อเทียบกับก้องธรณีแล้วที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคู่นี้ดูว่าหากบวกหากแลกจริงๆครับนักรบน่าจะได้เปรียบครับมาดูที่การแก้เกมของก้องธรณีดีกว่าครับจะเป็นอย่างไรนะครับดูรูปร่างครับคู่นี้รูปร่างเป็นที่ตั้งเลยใครตัวใหญ่กว่าเนี่ยน่าลุ้นเลยนะครับผมว่าใหญ่กว่ากินได้ครับคู่นี้มองว่านักรบน่าจะดีนะก็เอาใจช่วยนะครับแฟนมวยครับฟังสัมภาษณ์ของนักรบแล้วเป็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับนักรบผ่านก้องธรณีได้ไหมนะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับ